ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง Forfa นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ฟออยู่ที่ Charm Clinic นะ ฟอไว้วางใจคลินิกเนี้ยมากๆ แล้วก็มาใช้บริการเป็นประจำนะคะ ที่นี่เนี่ยมีเครื่องเครื่องหนึ่งนะที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนะ ชอบออกกำลังกายแต่ก็รู้สึกว่าฉันออกมาเท่าไหร่เนี่ยซิกแพคฉันก็ไม่ขึ้นสักทีนะคะ วันนี้เรามีตัวช่วยค่ะ จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับเครื่องนี้กันค่ะ มาสร้างซิกแพคด้วยกันนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในคลินิกเรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องเมื่อกี้ที่พูดถึงนะคะก็คือเครื่อง อี เอ็ม ที Sculpt นะคะ เป็นเครื่องที่แบบจะสามารถทำให้ทุกคนมีซิกแพคได้อย่างง่ายดายเพียงแค่แบบเอามาแปะๆใช่ไหมตรงตัวเราเราก็รอประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ จะเหมือนแบบเราออกกำลังกายจะมีความเมื่อยนะคะ แล้วก็ไม่เจ็บนะคะ ไม่ต้องพักฟื้นใดๆเลยนะคะทุกคน อยู่กับหมอนกเรียบร้อยแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
แอบฟังมาว่าแบบมันเป็นเครื่องที่ดีมากๆ
ใช่ ตอนนี้มันเป็นตัวช่วยสำหรับคนที่แบบว่ารู้สึกมีห่วงยางหน้าท้องแล้วอยู่บ้านไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแล้วแบบว่า
อืม
ดูแลสุขภาพทำให้หุ่นดีขึ้นรูปร่างกระชับขึ้นก็จะเป็นตัวช่วยสำหรับคนอยากลดหุ่นมันมี paper ล่าสุดนอกจากที่มันจะลดหุ่นอ่ะคือมันลด visceral fat
เอ้ย
เคยได้ยินไหม
ใช่
ซึ่งตัว visceral fat มันจะเหมือนเป็นตัวบ่งบอกให้ว่าเออสุขภาพเราดีไม่ดีไขมันในร่างกายมันเยอะไปหรือเปล่ามันไปเกาะแบบตับกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวเนี้ยจริงๆคือมันเหมือนเป็นการเพิ่มเตาเผาผลาญคือเหมือน
อืม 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 ให้น้องไขมันแตก
กินเท่ากันเลยอะแต่ว่า
อืม
ทำไมเขากินเท่าเราแต่ทำไมเขาไม่อ้วนเลยอะเขามีเตาเผาผลาญพลังงานมากกว่าเรา
อืม บางคนที่เขาออกกำลังกายหนักๆเนี่ยมันก็อาจจะแบบ
อืม
เออโอเคช่วย burn ได้ แต่ว่าอย่างเราเป็นสายแบบสายขี้เกียจไงพูดตรงๆ
ใช่ หลังจากกินอร่อยเราก็ต้องมีได้ใช้ชีวิตกินอร่อยแล้วเราก็ต้องอยากหุ่นดีเราก็ต้องมาใช้ตัวนี้
อืม อ่า
ตัวนี้ทำได้ในทุกคนข้อห้ามก็คือคนที่มี pacemaker เอ่อเพราะว่ามันจะเป็นคลื่น electromagnetic
อื
อ่าซึ่งแบบมันจะเหมือนไปกวนสัญญาณนอกนั้นไม่มีปัญหาอะไรค่ะหลักการของมันง่ายๆก็คือเหมือนเป็นการเป็นการส่งพลังงานให้เกิดการหดตัวของกล้ามเนื้อ
ม ไปกวนใช่ เหมือนยกมดยกเวท
ยกเวท แล้วทีนี้คือหลังจากทำไปมันก็จะทำให้เกิดการสร้างกล้ามเนื้อสร้างกล้ามเนื้อได้ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด
ว้าว
fat ได้ถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวเนี้ยคือแนะนำทำต่อเนื่องนิดนึงเหมือนออกกำลังกาย
ค่ะ
คือไม่ควรทิ้งช่วงนาน
อืม
ช่วงที่ทำก็คือทำให้มันขึ้นไปเลยอะอาทิตย์หนึ่งสักสองครั้งครั้งละสามสิบนาทีในจุดนั้นสมมุติว่าทำพุงก็วันนี้แล้วก็อีกสักสองสามวันมาทำอีกทีอาทิตย์ละสองครั้งเท่านั้นค่ะอันเนี้ยตอนทำคือเหนื่อยมากคือแบบมันเกร็งมากแต่คือหลังกลับไปเฮ้ยทำไมไม่เห็นเมื่อยเหมือนเราไปแบบซิทอัพจริงๆเพราะว่ามันมีโปรแกรมในการที่ลดกรดแลคติกที่ทำให้เราอ่ะไม่เมื่อยไม่ล้า
อืม อืม อื ม รู้สึกเมื่อย ดีงามค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ลังเล
อืม โชว์พุงได้ใส่บิกินี่เออ
เปิดเลย เปิดเลย มันดูดดูดอ่ะ เออ อุ้ยโอเคเลย มันก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ เป็นความรู้สึกแบบอืดเหมือนเราแบบซิทอัพเลยอ่ะ เออ อย่างนั้นแหละ ดีค่ะ หลังจากทำเจ้าเครื่อง อี เอ็ม ที แล้วนะคะฟอรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคมากๆเลย มันไม่ได้เมื่อยนะคะ แล้วก็ไม่เจ็บด้วยที่สำคัญใช้เวลาแค่แบบ สามสิบ นาทีเองนะคะ แต่ว่าที่นี่นะคะเขายังมีเครื่องอื่นๆนะคะ แล้วก็มีบริการอื่นๆเนี่ยที่น่าสนใจนะ แบบหุ่นสวยแล้วเนาะก็อยากหน้าเป๊ะด้วย ตอนนี้ก็รู้สึกว่าแบบเออมีความแบบหย่อนหย่อนฝั่งนี้รู้สึกหน้าไม่เท่ากัน
คือหลังจากหมอวิเคราะห์ของคุณฟ้าแล้วอะค่ะก็คือเหมือนแบบหน้าข้างขวาค่ะจะตกมากกว่าข้างซ้าย
อืม
ตรงข้างเนี้ยมัน sagging ตั้งแต่บนลงล่างมันทำให้เกิดเป็นร่องร่องแก้มขึ้นมา
อืม
ทีนี้คือร่องแก้มอะหลักการแก้คือเราต้องดูก่อนว่าข้างบนอะมันมีอะไรหายมันเลยไหลลงมาเป็น domino effect ทีนี้คือลองให้น้องฟ้ายิ้มดูอะค่ะ
อื ม
มันก็จะมีแอ่งตรงนี้อยู่ ซึ่งหมอคิดว่าตรงนี้แหละที่เป็นจุดที่สุดเวลาอายุเยอะ หรือว่าเราแบบเครียดหรือว่าบางคนอายุไม่เยอะแต่ว่ามันเป็นโครงสร้างที่เขาไม่มีอยู่แล้ว
อืม ก่อนหน้านี้เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย filler น่ากลัวมันจะไหลหรือเปล่ามันจะแบบย้อยมาเป็นแม่มดหรือเปล่า
filler คือมันเป็นคำพูดว่ามันเป็นสารเติมเต็ม ซึ่งแต่ก่อนหน้านี้มันจะเป็นสารแบบพวกที่มันเป็นซิลิโคนเหลวหรือว่ามันไม่สลาย
อืม อืม
พอมันไม่สลายมันสิบปีผ่านไปมันก็เลยเคลื่อนที่
อื
อ่าทีนี้คือตอนนี้เรา
ม
filler ในความหมายของที่แบบปลอดภัย ก็คือจะเป็น
อืม
เอช เอ filler เอชเอ
อืม
ก็คือ Hyaluronic Acid เพราะฉะนั้นตัวนี้ปลอดภัย แล้วก็
อืม
คือถ้ามาจากยี่ห้อที่มันผ่านอย.ซึ่งในท้องตลาดหลักๆก็จะมีอยู่ สามสี่ ยี่ห้อนะคะ
อืม
เช่นหนึ่งก็คือยี่ห้อ Juvederm ของอเมริกา
อืม
ยี่ห้อที่สองคือ Restylane ของสวีเดน
ค่ะ
ยี่ห้อที่สามก็คือตัว Neuramis ซึ่ง Neuramis ของเกาหลีเนี่ยมันจะมีแค่ type เดียวที่ผ่านอย.ถ้าเป็นแบบมีรุ่นมีรุ่นหนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่เนี่ยคือสามตัวนั้นคือ
ยัง
อย่างซึ่งไม่ผ่านเนี่ยเขาบอกว่าฮิวซึ่งเราบอกไม่ได้ว่ามันแบบ
ยัง หิ้วยังไงหิ้วมาจากไหน
อะไรยังไงของถูกอาจจะเป็นบทเรียนราคาแพงได้ค่ะ
ที่บอกว่ามีสามปัจจัยที่บอก
อ่าสามปัจจัยปัจจัยที่หนึ่งนะคะก็คืออ่าตัว filler เองซึ่งเป็นตัวที่มาตรฐานหรือเปล่าปลอดภัยหรือเปล่าไม่ใช่เป็นแบบมาถุงๆแล้วก็
อืม อืม
ดอมาอันนั้นคือไม่สะอาดไม่
อืม
sterile
อื
แล้วมันก็อาจจะเกิดเป็นแบบ
ม
infection เป็นหนองเป็น
อ๋อ ติดเชื้อนะหน้าเละเป็นผี
ต้องไปรีดออกอะไรอย่างนี้
เออน่ากลัว
แต่คือถ้ายี่ห้อที่มาเป็น box แกะกล่อง
อืม
สั่งจากบริษัทโดยตรงเขา sterile มาจากโรงงานตัวนี้ปลอดภัย
อืม
ฉีดแล้วไม่มีปัญหาสองก็คือทำใน
อืม อ่า
setting ซึ่งแบบไม่ใช่บอกว่าหมอกระเป๋าฉีดตามคอนโด
อ่า เออ
ซึ่งเราแบบขั้นที่หนึ่งมันก็ใน setting ที่ไม่ถูกต้องละ process มัน sterile หรือเปล่า
เออ ถูกต้อง
ถุงมือสำลีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
อืมอืม อืม
setting ที่สามก็คือตัวหมอเอง คือมัน tailor made
อืม อืม
การที่คุณวัดว่าเออ filler หนึ่งหลอดเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่ว่าใครเติมเราจะเหมือนกัน
อ่า ถูกต้อง
มันขึ้นอยู่กับว่าเราต้องดีไซน์ก่อนว่า เฮ้ย เติมตรงไหนสวย เติมตรงไหนแบบเขาขาดจริงๆ
เออ อ่า
ถ้าเติมตรงที่เขาไม่ขาด น่าจะเป็นยังไงคะ ไม่สวยซึ่ง
เอออย่างนี้เลยนะคะทุกคน
ใช่ บางคนเติมแล้วรู้สึกว่าหน้าอ้วนขึ้นอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันก็จะมีเทคนิค ซึ่งมันก็คือขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแพทย์ละว่า เออ คนเนี้ยทำมาเยอะ ทำมามากน้อยแค่ไหน แล้วแบบเคสที่ทำมาเนี่ยสวยหรือเปล่า
อืม อืม
ดูดีๆนิดนึงนะคะว่าคุณหมอเนี่ยประสบการณ์มากน้อยแค่ไหน ทำมาเยอะแค่ไหนแล้ว ไม่ได้พิจารณาแต่ว่าราคา filler เท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ได้นะคะ ทุกคนจะมาเห็นแก่ว่าราคาประหยัดอย่างเดียวก็ไม่ได้ค่ะ เราต้องเลือกด้วยนะคะว่าคุณหมอเนี่ยจะดีไซน์หน้าของเราเนี่ยออกมาเป็นยังไง แล้วจะได้สวยแบบแปลกๆ
อืม
หรือสวยแบบจริงๆค่ะ
สวยแบบเป็นธรรมชาติ ดูดีในแบบคุณ
อืม
มาที่คลินิกที่มาตรฐาน
อืม
ยาที่ปลอดภัยหมอที่มีประสบการณ์สูง
อืม อืม
ตัวเนี้ยหลังจากทำคือสบายใจฉีดแล้วสวย หายห่วงว่า เออ มันจะไหลมันจะย้อยหรือเปล่าไม่มีนะคะ คือมันจะสลายเองตามธรรมชาติของเรา โดยทั่วไปก็จะประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีค่ะ
ต้องวิเคราะห์ตามปัจจัยนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดอยากข้ามขั้นตอนเหล่านี้ไปแล้วไม่ต้องเอะไม่ต้องสงสัยก็เชิญที่ชามนะคะ ตอบโจทย์ค่ะ
โอเค ใช่ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็โอเคมากเลยนะ ชิลมากๆเลยไม่เจ็บเลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะมาสร้างซิกแพคแบบทางลัดแบบนี้นะ ก็มาได้นะเดี๋ยวฟอจะทิ้งพิกัดไว้ที่ description นะคะ Charm Clinic นะคะ อยู่แถวๆพระรามเก้าค่ะ มากันได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาดูนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมมาสวยด้วยกันนะ บ๊ายบาย